ขอเป็น Ghost ได้ไหม Ghost นะ เอาใส่เสื้อนะ สาธุนะ Ghost ปลึกกึ๋ยชื่อขึ้น หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก นี่เลย Pay to Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัติ พร้อมทั้งมีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วย เพียง search ว่า pay to win top up com ง่ายๆเพียงเท่านี้ การเติมเงินเกมของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สะดวกสบายและรวดเร็วปลอดภัยอีกด้วย ติดต่อ Pay to Win ได้ที่ facebook dot com slash pay to win top up หรือ Line Official มีแอดนำหน้า Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมให้สนุกอย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ สุ่มการ์ดนะครับนะผมเติมแพ็คอันนี้ไปนะพี่ ผมเติมแพ็ครายเดือนอันนี้ไปนะ มันพันแปดพันแปดคูณสามเท่าไหร่วะห้าพันสี่ร้อยบาท เติมอันนี้ไปมันจะได้เศษการ์ดมาสุ่มทั้งหมดเจ็ดร้อยอันต่อหนึ่งแพ็คก็เท่ากับสองพันหนึ่งร้อยเศษ ผมจะเปิดได้ทั้งหมด ผมจะเปิดได้ทั้งหมดกี่ทีวะ ผมจะเปิดได้ทั้งหมดเก้าเก้าสองไปเก้าสามเก้าเก้าสามเก้าเก้าสองสิบแปดแปดไม่รู้ว่ากี่ทีช่างแม่งอ่ะกดทีละสิบแล้วกันเออภาวนาให้ผมได้เอ้ยจุงได้อันนี้หรอ จุงได้การ์ดอันนี้หรอ ฟาโลบวกสามอันนี้หรอ เมื่อกี้ไม่รู้อะกดขอตามรอยเจริญตามรอยจุงไปแล้วกันนะ สาธุไปดอกแรกม็อบเตอร์ก็ได้ จุงเปิดไงให้ได้วะคลิกแรกก็เกลือแล้วไปดอกที่สองเฮ้ยม็อบเตอร์กำลังอยากได้อยู่พอดีเลยม็อบซาเตอร์อะเกมรักเรา เออเกมรักเรา สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ ปีกแดงได้ตอนเราเติม วี ไอ พี ครบเลเวลห้านะครับ ก็คือประมาณเกือบเกือบแปดพันบาทนะพี่ เจ็ดพันห้าร้อยกว่าบาทนะครับผมผมไปต่อนะคลิกที่สามนะครับเนาะก็สามสิบเนาะหมุนผมหมุนทีละสิบนะ อืมยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่ ดอกที่สี่สิบไป ชื่อไม่ขึ้นว่ะ ชื่อไม่ขึ้นว่ะ แสดงว่านิ่งว่ะ เมื่อโจมตีพีแท็กมีกับหนึ่งเปอร์เซ็นต์สร้าง Meteor ถ้าเติมไม่ครบก็ไม่ได้ครับ พี่นิสราครับพี่ต้องเติมเป็น วี พี level ห้าถึงจะได้ปีกแดงนะครับพี่ ไป อืมชื่อไม่ขึ้นเฮ้ยได้โคโบว่ะ เดี๋ยวรอรอรอชื่อข้างบนไหลไปก่อนนะ เดี๋ยวรอชื่อข้างบนไหลไปก่อน รอชื่อข้างบนไหลไปก่อน พอพอชื่อข้างบนหายไปปุ๊บ เดี๋ยวเรากดสวนเลย อืม เฮียไหลอีกแล้ว เมื่อไหร่จะไหลหมดวันนี้เอาตัวไปปล่อยฟาร์มก่อน
A few moments later.
ไปเดี๋ยวเราเปิดต่อเลยนะ ปึ๊บ ชื่อไม่ขึ้นเฮียไปต่อแล้วนะชื่อมันเงียบแล้ว ชื่อไม่ขึ้นอีกแล้ว ชื่อไม่ขึ้นอีกแล้ว โอ้โหไม่ขึ้นอีกแล้วนิ่งกึ๊บผมว่าผมว่าสุ่มในนี้ไม่ได้แล้ววะดวงไม่น่าจะมาแล้ววะอีกทีนึงเดี๋ยวรอรออันนี้ก่อนอีกเก้าครั้งการันตี S บวกโอเค ออกก่อน rate ก็ได้นะไม่จำไม่จำเป็นต้องรอ rate ก็ได้นะออกก่อน rate ก็ได้นะพี่จริงๆอ่ะ ผมว่าถ้ามดไม่ได้แล้วว่ะถ้ามดไม่ใช่ที่ของเราแล้วดีวิ่งกลับ มันอยู่ที่โง่เฮงแล้วผมว่าไม่น่าจะใช่แล้วถ้ามดแต่ไปกลางพรก่อนยินดีด้วยเปิดสวนเลยเปิดสวน ไปอีกดอกนึง ชื่อไม่ขึ้นไอ้เหี้ย ไปอีกดอกนึง หนักจัดเลยว่ะเวลสี่แปดถ้าบอทม็อบสเตอร์จะคุ้มไหมครับก็ทิ้งไว้ได้นะพี่ถ้าไม่ได้คิดอะไรมากครับขอให้ได้การ์ดมาใส่หน่อยไม่ได้เหรอไอ้ รวยอีกทีนึง รวยอีกทีนึง สัตว์รอบหน้าการันตีแล้วขอเป็นโกดได้ไหมโกดนะเอาใส่เสื้อนะขอเป็นโกดนะสาธุนะโกด เออไอ้เหี้ยต้องสั่งได้อย่างนี้ดิวะมันต้องสั่งได้แบบนี้ไม่เอาไม่เอาแลคูล่าไม่ได้ใช้อ่ะเออฟาโลก็ไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ยประเด็นคือจะออกแลคูล่าออกฟาโลมันไม่ได้ใช้ไงพี่เข้าใจปะมันต้องออกโกดอ่ะขอออกก่อน rate อีกสักใบได้ไหมไป เงียบกึบเงียบกึบเลยหนึ่งสอง สาม เงียบกึบโอมเพียงมันลึกกึกกึ๋ยมันลึกกึกกึ๋ยชื่อขึ้น ไม่ใช่ชื่อกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กดแล้วชื่อขึ้นพอดีไอ้เหี้ยนึกว่าชื่อกูไอ้สัตว์เอ้ยไปอีกดอกนึงไปอีกดอกนึง ชื่อไม่ขึ้นโอเค ไปอีกดอกนึงสองที่สุดท้ายไอ้ ชื่อไม่ขึ้นทีสุดท้ายว่ะทีสุดท้ายแล้วนะชุดสุดท้ายแล้วนะไม่มีแล้วนะไป เรียบร้อยไม่ขึ้นไอสัตว์ได้ดาร์กอีลูชีวิตห้าสิบใบผมเก็บไว้แล้วกันนะผมเก็บไว้เปิดทีละสิบแล้วกันพี่เพราะว่าถ้าเราเปิดทีละสิบมันจะเหลือแค่เก้าสิบป่ะมายาสามนาทีปีโอนี่สี่นาทีเดี๋ยวไปมายาก่อนเดี๋ยวผมสร้างตี้ไว้ให้อ่ะเนี่ยพี่กดขอตี้มาได้พี่เซิร์ฟสี่เซิร์ฟสี่มาเลยพี่มาล่าบอสกันสนุกสนุกกดขอตี้มาเลยครับเดี๋ยวเราเหลือเรารวมการ์ดต่อเนาะพี่เนาะม็อบเตอร์ใส่แน่นอนหนึ่งใบใส่ ใส่เสียหลักหมดอ่ะผมอะเกิดยังวะบอสเกิดยังอ่ะพี่มายาบอสเกิดโอเคครับสักครู่หนึ่งนะครับบอสอยู่ไหนครับพี่เจอบอสกันไหมครับขวาล่างครับ เฮ้ยไอสัตว์ กูยังไม่ทันได้เมมเลยไอสัตว์นี่อาชีพยิงไกลได้เปรียบจัดเลยวะที่เรื่องมันเต็มอีกแล้ว ผมยืนไม่ได้วะผมเมมเข้าแต่ผมยืนไม่ได้วะต้องใส่กันธาตุดินเหรอไม่มีอ่ะดิพี่แซนแมนไม่มีอ่ะดิเฮียแรงเกินหรือว่าผมต้องถอดเสื้อไฟออกดีแป๊บนึงนะอ๋อมันมีโซแป๊บนึงนี่ผมต้องถอดเสื้อไฟออกดิเกี่ยวปะวะ เฮ้ยยืนไหวถอดเสื้อไฟเฮียใส่โกด ไหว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 มามามา โอ้โหไอ้เฮียซื้อปั๊มใหญ่ก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวกูซื้อปั๊มใหญ่ก่อนโถ่ไอ้เฮียกูใส่เสื้อไฟอยู่เลยโดนแรงไอ้เฮียโธ่ กูก็ว่าทำไมกูกากขนาดนั้นเลยเหรอวะไม่น่าใช่นะยาใหญ่อยู่ไหนวะเออผมก็ว่าอยู่ผมกากขนาดนั้นเลยเหรอวะไม่น่าใช่เอ้ยมันมันมันมีขวดยาที่แบบว่ามันมีใหญ่กว่านั้นป่าวะพี่มันซื้อขวดยาใหญ่กว่านั้นได้ไหมมันมีใหญ่กว่านี้ไหม อันนี้เหรอสี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เหรอร้อยขวดเอาไปปั๊มมือไหวไหวผมยืนได้อยู่ถ้าผมปั๊มได้อ่ะเนี่ย พี่เคลียร์ลูกน้องให้ผมหน่อย เคลียร์ลูกน้องให้ผมผมยืนให้มา เคลียร์ลูกน้องให้หน่อยโอเคผมเมมอยู่เมมอยู่ พี่ยิวแสนผมแสนผม แสนแสนแสน แสนมาผมยืนให้แสนมา สวยสวย ผมปั๊มอยู่ผมเมมอยู่เมมอยู่ นี่ไง เอ็ม วี พี ผมก็ว่าอยู่ไอ้เหี้ยใส่เสื้อไฟไอ้เหี้ยทำไมไอ้เหี้ยตัวกูก็ไม่ได้กากนะเว้ยทำไมกูยืนมายาไม่ไหววะ เอ้ยเอาเอาเสื้อไฟออกอันเดียวแล้วใส่โค้ดจบเลยแล้วดูอันดับ damage พี โอ ไหวไหมเอ้ยไปปะลองปะลองปะลองปะพี่มีถ้ามีพระผมได้หมดอะถ้ามีพระผมได้หมดอะบอกเลยไปฟีโอดิลองดิไปดิไปดิลองดิเด็กไม่น่าไหวว่ะพี่สเลอปี้อืมไปเจอเจอเจอข้างบนข้างบนพี่เคลียร์ลูกให้ผมหน่อยเคลียร์ลูกให้ผมหน่อย คือโดนอะไรตายวะ ไม่น่าไหวว่ะไอ้เหี้ยน่าจะคนละสเกลกับกับกับมายาเมื่อกี้ว่ะโดนเหี้ยอะไรทีเดียวตายวะ เด้งหมดไอ้เหี้ยมันมันมีมันมีชุบปะวะ นี่เมื่อกี้ผมโดน skill ท่าอะไรวะไม่คือมันโดน skill อะไรไม่รู้อ่ะมัน hit มัน hit เดียวตายเลยเว้ยแต่ว่าโดนปกติอ่ะไม่ตายเว้ยพี่แต่ไม่ไม่เมื่อกี้คือโดน skill อะไรไม่รู้อ่ะทีเดียวตายเลยคือถ้ามันไม่โดน skill อ่ะมันยืนไหวอยู่นะเดี๋ยวผมลองไปใหม่ดูเจอเลียเจอล้มเออเจอเลียล้มต้อง ผมลองไปใหม่ดูไปขวาบนปะอยู่นี้อยู่นี้อยู่นี้ แล้วไม่มีคนเปิดด้วยนะ ลองเนี่ยพี่กำลังลองอยู่พี่อืมกำลังลองอยู่กำลังลองเอาโค้ดใส่ไอ้กำลังลองเอาพาตาน่าใส่อยู่ตั้งแต่มายายืนสบายเลยนะถ้ามีปั๊มอ่ะเดี๋ยวผมต้องเอาปั๊มนี้ออกละรู้สึกว่าเปลืองละไม่ไหวว่ะมันไม่เห็นชื่อ skill ว่ะพี่ไอ้เหี้ยที่เห็นเนี่ยหนึ่งอันแล้วชัวร์ๆคือจูผมกำลังคิดอยู่ว่าใส่การ์ด เอ็กซ์ ซี พี ไปก่อนดีป่าวะเพราะมันมันต้อง เอ็กซ์ ซี พี แบบแบบเอาไว้ลงหอก่อนอะเนาะอืมมันแช่แล้วมันจูอัดเลยพี่เมื่อกี้บอสมีสะท้อนหรือเปล่าไม่แน่ใจเลยพี่ เอออ่านในหนังสือเหรอโอเคอ่านในหนังสือคู่มือบุกโจมตีบอสฟิโอนี่เหรอเนี่ยจูปิเตอร์ฟอสไม่ใช้ใส่เสื้อไฟไม่ได้แล้วทำ damage ธาตุลมปล่อยวิญญาณน่ากลัวทำ damage โดยรอบ magic shock ปล่อยพลังเวทแต่จริงๆแล้วผมว่าโดนจูอ่ะผมไม่ตายนะเมื่อกี้ผมน่าจะตายเพราะไอ้ skill ที่ damage one hit เหมือนโดนเลีย ต้องโดนตีไหมเติมกันพันทั้งแจ็คทั้งจุงเออกาชามันเป็นช่วงกิจกรรมนะครับสวัสดีพี่ทศพรนะครับผมสร้างไอดีไว้แต่เช้ายังไม่ได้เล่นเลยพี่เอออย่าอย่าลืมหาเวลาทานข้าวทานน้ำนะพี่นะทำงานเยอะสวัสดีพี่นักบินนะครับพี่ผมนั่งสังเกตมาขยะอาวุธแทบไม่ drop เลยเออเพชรแดงเอาไว้อ่า refresh พวกรายวันมันใช้อะไรหลายได้หลายอย่างนะพี่ต้องเข้าไปดูนะมันใช้ได้หลายอย่างมากๆนะเพชรแดงอะครับเปิดเปิดทีละสิบแล้วกันมันจะใช้เก้าสิบเนาะไม่ไม่หวังการ์ดอะเอาหมวกก่อนอะเอาหมวกมาใส่เล่นพอละ ไหนหมวกอ่ะ จบแล้ว เก็บไว้เปิดทีละสิบไหมใช้จ่ายอีกสองร้อย diamond เพื่อซื้อ costume กาชาเปิดแม่งไปเลย ที่ไม่เห็นมีหมวกสักใบเลยไอ้ที่ไหนหมวกวะ การ์ดก็ขี้เกียจ โอ้โหอ๋อไอ้สัส อ๋อเอาของดีกว่าหากคุณกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกนี่เลย Pay to Win Top Up บริการดีเติมไวมั่นใจในการให้บริการด้วยระบบเติมเงินเกมอัตโนมัติพร้อมทั้งมีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยเพียง search ว่า pay to win top up dot com ง่ายๆเพียงเท่านี้การเติมเงินเกมของคุณก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสะดวกสบายและรวดเร็วปลอดภัยอีกด้วยติดต่อ Pay to Win ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เพย์ทูวินท็อปอัพ หรือ Line Official มีแอดนำหน้า Pay to Win Top Up อยากเล่นเกมให้สนุกอย่าลืมนึกถึง Pay to Win Top Up นะครับ